ยัง
บ้านมันทุ่งนามีเด้
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาเนาะทุกคนเนาะ หนึ่งโมงสามสิบนาที ถือว่าเรามีงานเนาะทุกคนเนาะ เป็นงานกาเกียมเฮ็ดบุญทุกคนเลย ก็ถือว่าในการจัดบุญเนาะ เขตนี้เนาะก็สิแตกต่างกัน มาเบิ่งการกะเกียมและก็การเนาะแต่ละกงแต่ละเขตมันก็สิต่างกัน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศในการจัดงานบุญเนาะทุกคนเนาะ ฆ่าสัตว์ หรือว่าเตรียมอาหารเนาะทุกคนเนาะ ก็สิมีเอื้อยน้องแล้วก็เขยแต่ละเงามารวมตัวกันเพื่อ เตรียมงานเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าบรรยากาศก็สิ หลายผู้หลายคนเลยทุกคนเนาะมาเฮ็ดมา จัดงานในการบุญทุกคนเนาะ ก็ถือว่า มื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศทุกคนเลย ถือว่าห่างจากเรือนไปประมาณ หลักหนึ่งเนาะ อันแล้วทุกคน ถือว่าหนึ่งกิโลเนาะหรือว่าหนึ่งหลักที่มา มาแล้ว หาคนบ่พ้อเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าเขาไปอยู่ บ่อนเกียมจะฆ่าสัตว์เนาะ แคบทุ่งนาทุกคนเลย
งานเฮงได้ งานจะมันตกนี่ มันตกบนคอย
เข้าไปแล้วสิ
หึงนะ
ยัง
โอ้ย
เว้าชื่อได้นะ
เออเสเปนี่ เดี๋ยวก็ให้ญาติเม็ดญาติ ผู้ได้ทำท่า อือรถเป็นข่อยบอกคือกันนะ
หมู่แล้วหมู่น่ะมื้อนอน
มื้อนอนแล้วบ่ได้กินหัวตา สิบห้าตาแล้วโอ้ยอย่าเมื่อเลยว่ะ
เสียสี่แสนห้าแสนพู้นน่ะ ลุกออกจากเขา
เมียเมียได้ชวนเมื่อ
โอ้ย ตอนจะมื้อเห็นแล้วนะ
อืม
หากะลิ้นบ่ได้เฮิงพอปานใดวะ
เกิดนางหำมัน
นี่ เอาพวกนี้
นางงัวเลยหำงัวได้สอง
ที่ไปใช้พักพาบ่
อย่าไปใช่นะเรามาข้าป้าป้า
คลิป มีดบ้านมันทุ่งนามีเด้ เอาซื้อมาให้ตาพ่อ
นั่นก็ลงเลยซื้อมา
บอกให้เฮาด้วยตาพ่อไอ้บ่เอา
มันกินได้ครับ ยังนำอยู่หัวยังคือบ่มีคือบ่มีกาวะ คือบ่มีกา
นั่นแหละจังหวะ
ฮะ
เดี๋ยวเราขาวก็ได้
ส่งเลยเนาะ ซอยไว้ที่
ยัง
อัดวิดีโอลง
ก็ การเฮ็ดคลิปเกิดขึ้นนี่ นี่กินเลย กินมาใส่ชิ้นงัว
เก็บหมดเลยมาวันนี้ เก็บหมดเลยมา
ให้อันนี้ผู้จกเข้านี่ก็ได้
จักหน่อยจักหน่อยปิดไป
ให้เอาให้แต่เมียตัวเอง
บ่ขึ้นนี่ หรือว่าดินไผของเขา
ใช้เลือดใช้เวลาเติบ เลือด ลูกใหญ่คันบ่ได้ก็คันเด้อ
หืมฝากของเทศบาล